คนรุ่นใหม่นี้เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่พูดอะไรที่เป็นรูปธรรมเนี่ยเขาไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะได้คนมาเกื้อกูลพระพุทธศาสนามากๆก็ต้องบอกว่าบริจาคมากก็จะได้บุญมากและบุญเนี่ยก็จะสามารถไปถึงดินแดนสุขาวดีได้เมื่อไปอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นรูปธรรมมันเข้าใจง่ายนี่ครับอาจารย์
ครับ ทีนี้ เอ่อก็อยากทำอย่างนั้นก็ทำแต่มันไม่ใช่พุทธ
ไม่ใช่พุทธ
<laughs> มันไม่ใช่พุทธก็อยากทำก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้
ครับ
ว่าจะทำอย่างนี้แต่พอเงินมันเยอะเนี่ย ไอ้ความโลภอำนาจมันก็เข้ามา อำนาจมันมีเยอะพระจะใช้เงิน ไปให้คนโน้นคนนี้
อืม
เพื่อจะซื้อความสะดวกซื้อความเป็นพวกซื้ออะไร มันก็ไม่ใช่ธรรมะเพราะธรรมะต้องเป็นธรรมชาติเป็นไปตามกฎธรรมชาติสมมติว่ามีเงินเยอะพอมีเงินเยอะ เพราะเอาเงินไปแจกวัดต่างๆวัดต่างๆก็จะมาขึ้นกับผม แทนที่วัดกับชุมชนจะพึ่งพิงกันซึ่งเป็นเรื่องที่ดีงามมากเรื่องของสังคมนะครับมีการพึ่งพิงกัน
ครับ
มีการเรียนธรรมะมีอะไรต่ออะไรเป็นการกระจายตัวเป็นประชาธิปไตยด้วย
อืม
คนก็จะมาพึ่งที่ศูนย์ทุน ก็จะไม่คิดคบกับชาวบ้านละ อันนี้จะกระทบกระเทือนสังคมมากสมมติผมมีเงินมากขนาดนั้นเป็นหมื่นล้าน
อืม ครับ
หรือแสนล้านผมอาจจะไปให้ ที่นั่นที่นี่ เอาไปเอาผมจะให้เงินคุณนะคุณมาให้ปริญญาผมหน่อย
อืม
กิตติมศักดิ์
ครับ
หรือให้ผมได้เลื่อนอะไรขึ้น หรือคุณอย่าพูดมากนะถ้าผมทำผิด
อืม
มันมันเกิดสิ่งไม่ดีงามขึ้นได้ด้วยอำนาจทางพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาเพื่ออำนาจเพราะอำนาจนี่เขามีกันเยอะละมีกันเยอะแล้วมันก็แก้ปัญหาโลกไม่ได้
แต่ถ้า ครับ อาจารย์ครับแต่ถ้าเขาบอกว่าสะสมซะชั่วคราวได้ไหมครับพอถึงจุดหนึ่งแล้วก็จะเลิกพอถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็กลับมาเข้าสู่
นะครับ
วิปัสสนาสมาธิอย่างจริงๆไม่ต้องเห็นอะไรแล้วแล้วเที่ยวนี้ก็จะเริ่มตั้งต้นได้ขอสะสมสักช่วงหนึ่งไม่ได้
ก็ก็จะทำก็ทำได้แต่มันไม่ใช่คำสอนทางพุทธ
ครับ
ก็อย่างท่านเจ้าคุณพูดก็เป็นฆราวาสก็ทำมาหากินพยายามประหยัดตั้งใจขยันก็สะสมไว้ก็มีได้อย่างนั้นได้ท่านก็สอนอย่างนี้สอนแต่ไม่ใช่
ครับ
ให้ไปเที่ยวดูดดูดทรัพย์ <laughs> ดูดทรัพย์มาเยอะๆจนใหญ่แล้วก็มีอำนาจมากที่จะ
อืม
ทำอะไรแต่อะไรมันไม่ตรงแล้วก็พวกมากแล้วก็ทำผิดอะไรใครว่าไม่ได้ ไม่เชื่อฟังกฎหมายบ้านเมืองไม่เชื่อฟัง กฎของหมู่คณะที่จะอยู่ร่วมกัน
ครับ